ธรรมแท้นานาธาตุ เยหิเกจิอนันทะเอตะหิวามมัจจเยวา อานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการร่วงไปแห่งเราแล้วก็ดีใครก็ตาม อัตตทีปาวิหาริสถะอัตตาสรณาอนัญญสรณา จะต้องมีตนเป็นปฏิปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ ธรรมทีปาธรรมสรณาอนัญญสรณา มีธรรมเป็นปฏิปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ ธรรมตะเคเมเตอนันทภิกขุเยเกจิสิกขากามาติ อานนท์ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกนั้น จักเป็นผู้ตั้งอยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแล สาธุสาธุสาธุวันนี้จะมาแสดงธรรม ในหัวข้อ ความคิด คือแขกที่จรมานะมันเป็นอย่างไร นะจะได้ลงรายละเอียด คือหลายๆคนนะที่ได้เคยฟังธรรมมาก็ จะได้ยินคำนี้นะ แล้วก็จะคิดไปตามนี้แหละนะก็ บอกว่าความคิดเนี่ยมันไม่ใช่เรา มันเมื่อมัน แขกที่มันจรมาเนี่ยความคิดที่มันจรมาเนี่ย เราจะไปใส่ใจมัน ทิ้งมันไปเลย อย่าไปทุกข์กับมันอย่าไปสุขกับมัน อย่างนี้นะ ใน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 เรื่องราวที่ ที่เข้าใจกันอยู่นะ ทีนี้จะขอชี้ลงไปตรงนี้ว่า มะม่วงที่มันให้ผลเนี่ย ผลมะม่วงผลมะพร้าวส้มโอ ผลเงาะผล ชมพู่ ผลแก้วมังกร ที่มันให้ผลออกมาเนี่ยมันเป็นแขกที่จรมาไหม มันล้วนจากกรรมที่เราทำขึ้น ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราไม่ปลูกมะม่วงมันไม่ให้ผลนะ เพราะนั้นเราจะไปไล่แขกที่มันบอกว่าคือความคิดที่มันแขกที่จรมาแล้วก็เฉยกับมันซะ หรือไล่มันไปอะไรต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นมันเป็นความเข้าใจที่มันยังไม่ถูก และสิ่งเหล่านั้นที่มัน อารมณ์เหล่านั้นน่ะคือความคิดเนี่ยคืออารมณ์เหล่านั้นที่มันโผล่ขึ้นมาผุดขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะทางตา ที่ตาเห็นก็คิด พอเห็นหมดลงไปนะดับลงไป คิดมันก็มาแล้ว เสียงมันโผล่ขึ้นมาคิดตามนะ เสียงดับคิดตาม กลิ่นเหมือนกันโผล่ขึ้นมา กลิ่นดับคิดตาม รสโผล่ขึ้นมารสดับคิดตาม นะ สัมผัสทางกาย นะเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวโผล่ขึ้นมาคิดตาม นะแม้กระทั่งความนึกคิดเนี่ย มันก็คิดใหม่ตามไปอีก ความนึกคิดคือมันลำพึงขึ้นมา ลำพึงคำนึงขึ้นมาก็เกิดเป็น นะเป็นผลนั้นขึ้นมาแล้วผลนั้นก็มาจากกรรมเก่าที่เราทำไว้นั่นแหละ มันก็มาต่อทำงานใหม่ทีนี้ สัญญาจำทำต่อเลยทีนี้ เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของที่มันจรมานะ มันเป็นของที่เราสร้างขึ้นแล้วมันมีผลแล้ว คือกรรมที่เราทำไว้นั่นนะ นะ ไม่ว่าจะทำด้วยอกุศลกรรมก็จะเป็นก็จะเป็นผลที่ไม่ดีจะทำให้เราต้องทุกข์ คิดไปสู่ความทุกข์อ่ะ จนถึงมากที่สุดก็ถึงลงนรกอ่ะ ทุกข์แบบร้อนรนอยู่ในนรกเลยกุศลอ่ะ มันก็ยังปรุงแต่งให้เกิดกุศลให้ความสงบ นะมันก็ยัง มันก็ยังไม่เป็นอมตะมันยังมันยังไม่ปกติอ่ะมันยัง นะถึงเราจะสร้าง นะวัตถุที่มัน ก็เรียกว่าอะไรให้เป็นที่ระลึก ให้มันศาสนามันเจริญรุ่งเรืองต้องสร้างโบสถ์สร้างวิหารใหญ่ๆโตๆสร้างพระใหญ่ๆนะในความคิดที่ดีในการทำสิ่งที่ดีมันก็ต้องออกออกแรงออกความคิดออกทุกอย่าง มันก็ต้องไปปรุงแต่งไปสร้างมันขึ้นมา มันก็ยังมีความทุกข์ที่ซ่อนเร้นปนกันอยู่ ซึ่งมันก็ไม่มีอยู่เดิมอยู่แล้วมันก็เพียง เป็นพวกธาตุต่างๆที่มาประกอบขึ้นมา แต่จิตอันนั้นน่ะจิตที่มันทำไมต้องทำแบบนั้นน่ะ ไอ้ตัวนั้นแหละที่มันปรุงแต่งอยู่มันทำให้เราทุกข์อยู่ นะถึงจะเป็นกุศลก็ตามก็คือทุกข์ นะ เราให้มัน นะ ว่างไปเลยโดยไม่เกี่ยวข้องอ่ะ ให้มันสงบไปเลยโดยไม่มี สิ่งปรุงแต่งสิ่งอะไรต่างๆเกิดขึ้นเกี่ยวข้องได้เลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ได้ไหม นะเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นสิ่งที่มันกำลังปรากฏขึ้นมาเป็นไปตามสัจจะความจริง นะที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่มันจรมาแบบที่เราเข้าใจว่าไม่ต้องมายุ่งกับมันหรอกไม่เอากับมันหรอก ก็เฉยซะอย่างเงี้ย มันไม่ได้ไม่ว่าการเกิดเห็นทางตานี่ ได้ยินเสียงทางหูได้กลิ่นทางจมูกได้รสทางลิ้น ได้สัมผัสทางกายได้นึกคิดทางใจก็ตาม มันล้วนมาจากสิ่งที่เราทำไปแล้วนะมะม่วงมันจะออกผลเราก็ไปปลูกไว้แล้วมะพร้าวออกผลเราปลูกไว้แล้ว นะมะเฟืองมะไฟมะปราง เงาะ ส้มโอเราปลูกไว้แล้วมันถึงให้ผล เพราะฉะนั้นผลเหล่านี้เรียกว่ากรรมเก่า มันจะให้ผล พอให้ผลมาปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่จบเพราะจิตมันไม่เคยตาย มันเกิดดับแล้วสืบต่อ สืบต่อมันไม่สืบต่อไปเฉยๆมันทำงานต่อ เมื่อทำงานก็ต้องมีผลงานนะเหมือนเราเริ่มทำงานเนี่ยตอนแรกมันยังไม่เป็นเพราะเราเริ่มเพิ่งเริ่ม พอเราทำทำทำบ่อยๆมันก็ไปสู่ความเป็นนั้นเนี่ย เช่นเดียวกันถ้าเราไปคิดแต่เรื่องทุกข์ๆมันก็ทำงานเรื่องทุกข์ ทุกข์ไปปะทุกข์ไปบ่อยๆชำนาญไปจนถึงถึงนรกอ่ะ ถึงทุกข์ที่มันออกไปได้อ่ะอยู่อย่างนั้นน่ะในวัฏฏะอันยาวนานอย่างนั้นน่ะ ไม่รู้กี่แสนกี่โกฏกี่กัปชาติอ่ะที่ต้องอยู่ในนรกนั่น เพราะอะไรก็เราสร้างเราไม่รู้ความจริงเหล่านี้ไง แล้วบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยอย่าทิ้งมันเลยไม่ต้องไป ยุ่งกับมันหรอกแขก เขามาขายของหน้าบ้านเราไม่ซื้อกันแล้ว อันนี้มันเป็นความคิด ความคิดที่มันเป็นอัตตาตัวตนน่ะเป็นคนที่ยังไม่รู้อ่ะ มันเป็นเราไปคิดอยู่อ่ะ เรายังไม่รู้สัจจะความจริงที่มันทำไมมาปรากฏทำไมเขาจึงมาขายของหน้าบ้านเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวข้องตลอดเราทำไว้หมด ไอ้ที่มันจรมาไม่ได้จรมันไม่ให้ผลมันให้ผล ผลมาถึงเวลาที่เกิดแล้วมันก็ให้ออกมาอย่างเงี้ย ไม่ว่ามันจะให้ผลทางตามันก็ปรากฏทางตาออกมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดเองนะ ตาไม่ได้เห็นเองนะ มันต้องมีปัจจัยที่ทำให้เกิดเห็นนะ รูปเหล่านั้นถึงปรากฏขึ้นมาแล้วกระทบกับประสาทตาถึงเกิดการเห็นขึ้นมาเรียกว่าจักขุวิญญาณ ให้ผลออกมาพอผลออกมาปุ๊บสัญญามันจำก็ต่อทันทีกรรมใหม่ คิดต่อเลยทีนี้เกิดที่ใจแล้ว เนี่ยกระบวนการเหล่านี้เราต้องรู้รู้ความจริงเหล่านี้ มันเป็นอย่างนี้เราได้เข้าใจแล้วจะได้เดิน แก้ปัญหานั้นถูก เพราะการที่เราเกิดมาเนี่ยเรามีปัญหาอยู่ ปัญหาในวัฏฏะนะปัญหาในอวิชชาที่ความไม่รู้นั่นแหละ มันถึงทำให้เกิด ถ้าเราไม่เกิดเนี่ยมันหมดแล้วหมดอวิชชามันก็เป็นเป็นวิชา เป็นวิชาเป็นอมตะธรรมไปแล้วก็เป็นนิพพานนะ มันก็มีปัจจัยให้เกิดได้แล้ว แต่นี่เราเกิดมาดีที่เราเกิดมาในสุคติภูมิเป็นมนุษย์ พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมพร้อมที่จะเจริญธรรมจนไปถึงธรรมอันอันวิมุตติหลุดพ้นนั่นนะ ตามพระศาสดาตามพระอรหันต์ ที่ท่านได้สำเร็จไปแล้วตามนั้นนั้นน่ะ แต่ความจริงที่มันมีอยู่จริงๆเนี่ย ไม่ว่าจิตนั้นผลนั้นมันให้ทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจ ผลที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ย เราต้องเข้าใจมันแล้วต้องรู้สัจจะความจริงเหล่านี้ เราเรียนรู้จากตรงนี้ นะมันไม่ใช่แขกที่จรมา แล้วไม่ได้เรื่องได้ราวนะ นะมันมาตามผลที่เราทำไว้ตามกรรมเก่า ซึ่งในภาษาบาลีเรียกว่านานัคคณิกะกัมมปัจจัย นานัคคณิกะคือกรรมที่ให้ผลสำเร็จแล้ว กรรมที่ได้ทำสำเร็จแล้วพร้อมให้ผล คือมันจะให้ผลในในกรรมถัดไปอ่ะ ขณะที่ทำอยู่ยังไม่ให้ผลเพราะยังทำงานไม่เสร็จ เหมือนเราไปรับจ้างเขาวันหนึ่งอ่ะรับจ้างวันละสามร้อยไปถอนมันอย่างเงี้ย ขณะที่เรารับจ้างอยู่เขายังไม่ให้ตังค์เรานะเพราะงานยังไม่เสร็จ เขาจะจ่ายเงินเราก็ตอนห้าโมงเย็นตอนเลิกงาน เถ้าแก่เขาจะเตรียมเงินมาแล้วคนละสามร้อยสามร้อยเนี่ยนั่นได้รับผล นะก็เหมือนกัน ผลมันจะออกมาก็ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยผลปรากฏขึ้นมา ปรากฏขึ้นมาแล้วจะต่อไหมล่ะจะทำงานต่อไหมมีเรื่องจะต่อไหมถ้าต่อก็กรรมนั้นก็พาให้ต่ออีก ต่อทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะนะ กำจัดสิ่งเหล่านี้ที่เป็นความทุกข์เหล่านี้ ที่มันทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ได้อย่างไร พระศาสดาก็ให้แนวทางไว้แล้วว่าวิชาจรณะสัมปันโน วิชาที่ถูกต้อง จรณะคือความประพฤติที่ถูกต้อง เรียกว่าวิชาจรณะสัมปันโน องค์ให้ไว้แล้วนะให้เจริญแบบนี้สองอย่างนี้ วิชาคือวิชาที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้มานั่นแหละ ท่านมาบอกโดยเป็นภาษาไว้หมดแล้วเป็นอัตตะเป็นพยัญชนะ นั่นเรียกว่าวิชาประสบการณ์ของพระองค์ ส่วนจรณะคือความประพฤติก็เป็นอยู่นิสัย นะนิสัยแบบไหนกับแบบพระอรหันต์แบบพระอริยะแบบพระพุทธเจ้า ให้ทำแบบนั้น ตอนนิสัยพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็ทำแบบ แบบนักบวชอะ แบบอริยะ คือตีสองให้ตื่น นิสัยแบบนั้นทำแบบไหนคือตีสองให้พวกเธอตื่น ตื่นขึ้นมาก็เดินสลับนั่งจนรุ่งอรุณ พอรุ่งอรุณแล้วออกบิณฑบาต ได้อาหารมาให้ฉันฉันเสียบร้อยออกเดินสลับนั่งจนขึ้นยามหนึ่งยามสองให้เธอนอนยามสามให้เธอตื่น แล้วเดินสลับนั่งให้ทำเช่นนี้ตลอดชีวิตของเธอเถิด ให้ทำอยู่อย่างนี้จะเป็นนิสัยจนที่มันจะต่อสู้ ต้านทานกับตาหูจมูกลิ้นกาย ที่มันปรากฏขึ้นมาแต่ละวันละวันแต่วินาทีแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงนั้นนะ นั่นแหละจนเป็นนิสัยที่ว่า สักแต่ว่า นะสักแต่ว่าคืออะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ใส่ใจ นะเพราะว่ามันถูกทำลายไปแล้วในการสร้างนิสัยใหม่ นะสร้างสิ่งที่มันจะต่อสู้ต้านทานได้ ตรงนี้เรียกว่าจรณะ นะส่วนวิชาก็คือตัวนั้นตัวเทคนิคตัวการที่จะ รู้ความจริงเหล่านี้ นะแล้วมันก็จะสามารถ นะที่จะมารวมกันกับจรณะที่เป็นนิสัยอันนั้นนะสามารถที่จะ รับรู้ นะเรียนรู้สภาพแบบนั้น แบบพระพุทธเจ้าแบบพระอรหันต์นะที่เอาวิชาแบบนั้นนะ เข้ามารองรับในในจิตของเราในใจของเราในมรรคมีองค์แปดเนี่ย อันนี้เป็นฐานรองรับ จนไปสู่การ ไม่ปรุงแต่งอีกนะเรียกว่านิโรธหรือเรียกว่าวิมุตติหลุดพ้น จากการปรุงแต่งไปสู่แห่งความทุกข์ นั่นแหละคือ ถึงนิพพานแล้วถึงความไม่ทุกข์แล้ว เรื่องนี้ว่า <coughs> ความคิดไม่ใช่แขกที่จรมานะดังแสดงมา ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากคำพระศาสดาเอาไว้ตัสสะไมหังภิกขเวอปมาตาติกตาโพธิอปมาตาติกโตอนุตตรักโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรักโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ขอท่านทั้งหลายลูกศิษย์ทุกคนลูกๆทุกคน จงมีแต่ความเจริญเจริญในพระธรรมของพระศาสดาด้วยกันทุกผู้ทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ